สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หัวหินนะครับวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 5 ร้านอร่อยถูกและดีที่หัวหินนะครับโดยร้านแรกที่เราจะมาเนี่ยอยู่ด้านหลังของผมเลย ชื่อว่าร้านห่อแตกนะครับเดี๋ยวร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านห่อแตกกันแล้วนะครับเราได้สั่งไป2เมนูซึ่งเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ก็คือ อะไรวะซึ่งก็คือกะเพราหมูทอดนะครับ ครับตอนนี้เมนูของเราก็มาแล้วนะครับเป็นหมูทอดกะเพรานะครับไม่ใช่กะเพราหมูทอดจานนี้จริงๆผมเคยมาทานแล้วล่ะเป็นกะเพราที่หากินไม่ค่อยได้ในกรุงเทพนะครับเพราะว่าในกรุงเทพไม่ค่อยมีกะเพราหมูทอดเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติเนี่ยมันก็ออกไปทางเผ็ดมากนะครับเพราะว่าผมเป็นคนทานเผ็ดอยู่แล้วแล้วก็มากินเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า มันเผ็ดเหมือนกันเนาะแล้วก็ความกรอบก็ถือว่ากรอบดีนะครับไม่ใช่แบบมาแฉะๆแล้วก็แบบนิ่มๆไม่กรอบนี่เคี้ยวเข้าไปแล้วแบบรู้สึกเลยว่ากรอบนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ในร้านคนเยอะก็เลยไม่อยากพูดดังมากนะครับรสชาติถือว่าดีมากนะครับสำหรับร้านนี้แนะนำนะครับถ้าเกิดใครมาหัวหินนะครับให้มาทานร้านนี้แวะได้เป็นจุดแรกเลยนะครับเมื่อกี้ค่าเสียหายรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ เมื่อกี้2จานนะครับพูนๆเลยข้าวเยอะๆกับเยอะๆนะครับเสียค่าเสียหายไปแค่60 บาทเท่านั้นตกจานละ30 บาทเพราะฉะนั้นถูกมากจะได้ไม่หลุดคอนเซปต์ถูกและดีในวันนี้นะครับ เดี๋ยวร้านต่อไปที่เราจะไปกันนะครับร้านที่2มีชื่อว่าร้านกาแฟข้างบ้านนะครับโดยการจอดรถวันนี้เรามาจอดกันที่บลูพอร์ตแล้วเดี๋ยวจะเดินข้ามถนนไปแต่ว่าที่หน้าร้านก็มีให้จอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามาจอดตรงนี้ก็สะดวกดีเดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปกันนะครับไป เราก็มาถึงร้านกาแฟข้างบ้านกันแล้วนะครับโดยเมนูที่เราสั่งวันนี้มีบานอฟฟี่แล้วก็ แครอทแครนเบอรี่เค้กนะครับโดยตัวที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ก็คือบานอฟฟี่นะครับก็คือตัวนี้เลยให้ดูใกล้ๆนะครับ ร้านกาแฟข้างบ้านเนี่ยเป็นหนึ่งในร้านที่เก่าแก่ของหัวหินนะครับเรามากันตั้งแต่เมื่อ 7-8 ปีก่อนก็มีอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถมั่นใจได้ในคุณภาพของขนมและกาแฟนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออเมริกาโน่เพราะว่าผมกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกัน โอ้เยิ้มๆเลยคาราเมลนะครับ แข็งมากต้องใช้สองมือ <laughs> เต็มแรงไม่ออกเหรอโอเค ตัวบานอฟฟี่จะมีความหวานมากนะครับครีมค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวคุกกี้ข้างล่างจะมีความค่อนข้างเหนียว โดยรวมแล้วอร่อยครับขึ้นชื่อสมเป็นสินค้าขึ้นชื่อประจำร้านนะครับแนะนำเลยนะครับบานอฟฟี่ ครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเรากำลังจะขับไปที่
ขนมหวานบ้านป้าปาง
ขนมหวานบ้านป้าปางนะครับอยู่ที่ซอยหัวหิน55เดี๋ยวคงจะได้ถ่ายข้างในร้านกันเพราะว่าข้างนอกฝนตกหนักมาก ห่วงกล้องเนาะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่อยู่มา นานละ เป็นร้านชื่อดังมานานนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงทุกถ้วยมีขนมหวานขนมไทยเนี่ยเยอะทุกถ้วยถ้วยละ20 บาทแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านครับต่อมานะครับร้านที่3เป็นร้านขนมหวานบ้านป้าปางนะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเราก็เลยมาถ่ายกันในร้านกันนะครับโดยวันนี้เมนูที่ผมเลือกนะครับก็คือขนมโค เดี๋ยวให้ซูมให้ดู นี่นะครับขนมโคก็จะเป็นแป้งไส้มะพร้าวนะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทินะครับรสชาติก็จะออกไปทางหวานๆมันๆแล้วก็ถ้วยนี้แค่20 บาทเท่านั้นรสชาติอร่อยนะครับใครมาร้านขนมหวานบ้านป้าปางเนี่ยมีหลายเมนูเลยถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็สั่งขนมโคนี้ได้นะครับส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับที่เลือกมาก็จะเป็นกล้วยเชื่อมอันนี้เป็นของคุณแฟนไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันแต่ก็ดูท่าทางน่าอร่อยนะครับเดี๋ยวลองชิมก็ได้ ตัวกล้วยจะมีความหวานแต่ว่าน้ำที่ราดเนี่ยไม่หวานก็ตัดกันดีครับ เมื่อกี้ถัดจากขนมหวานนะครับเราก็ไปแวะซื้อ กล้วยทอดร้านป้าเจ้นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่คู่หัวหินมานานเหมือนกัน โดยปกติเขาจะมีขายพวกกล้วยทอดเผือกทอดมันทอดนะครับแต่ที่พิเศษกว่าที่อื่นเนี่ยที่ผมไม่เคยเห็นก็คือก็มีขายขนมเข่งทอดด้วย โดยขนมเข่งทอดที่นี่นะครับก็จะไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขาจะชุบแป้งไข่ใช่ไหมที่นี่เขาจะแบบว่าจะชุบเกล็ดขนมปังทอดนะครับแล้วมันก็จะออกกรุบๆกรอบๆนะครับไม่เหนียว แล้วก็ไม่หวานมากจนเกินไปเดี๋ยวลองกินดู ล้างมือแล้วอ่ะ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วค่ะ มาลองชิมกัน เป็นไงคะ
มีความยืดหยุ่นแล้วก็ ไม่หวานครับหวานนิดนิดเดียวนิดเดียวกินได้เรื่อยๆกินเพลินถุงหนึ่ง20 บาทเอง อย่าลืมนะครับกล้วยทอดป้าเจ้ อยู่ในซอยหัวหิน55เหมือนกันโอเคครับวันนี้ผมได้สั่งแกร็บมาทานที่หัวหินเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยแล้วก็เลยผิดแผนไปไหนก็ไม่ได้เราได้เลือกร้านบะหมี่เกี๊ยวโตนะครับอยู่ที่ซอยหัวหิน102แต่ว่าเราไม่ได้ออกไปเนาะเพราะว่าขี้เกียจเปียกก็เลยสั่งแกร็บมากินนะครับไม่เคยกินมาก่อนเดี๋ยวจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้เป็นบะหมี่นะครับอันนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ว่าเป็นบะหมี่ หมูต้มยำหมูเป็นหมูเด้งนะครับเดี๋ยวลองทานให้ดูก่อน เดี๋ยวต้องเริ่มจากชิมน้ำก่อนนิดนึง ด้วยความเป็นต้มยำก็มีถั่วไม่เผ็ดออกไปทางหวานนะครับก็จะเป็นบะหมี่ต้มยำทั่วไปแต่ว่าจากชื่อร้านนะครับไฮไลท์น่าจะเป็นเกี๊ยวมากกว่าอีกเมนูที่สั่งมาเนี่ยนอกจากบะหมี่หมูต้มยำ แล้วก็จะเป็นเกี๊ยวแซบเกี๊ยวรวมแซบละมั้งจะเป็นฝั่งนี้เนาะให้ดูก่อนเกี๊ยวรวมแซบโดยที่เลือกตัวนี้เพราะว่าไหนก็มาทะเลเนาะเกี๊ยวตัวนี้มันจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอันนี้ที่จิ้มออกมาดูจากตรงนี้ละส้มๆน่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งเดี๋ยวจะลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูฝั่งนี้ดีกว่า กุ้งจริงๆครับ เดี๋ยวให้ดูกุ้งข้างในเลย โฟกัสไหม โฟกัสกุ้งเต็มๆกุ้งทั้งตัวเลยนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ ไหนยังไม่รู้รสเดี๋ยวชิมอีกอัน น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เผ็ดกลางๆนะครับไม่ได้เผ็ดมากเกี๊ยวแซ่บนะครับเมนูนี้แนะนำเลยเกี๊ยวแซ่บเสิร์ฟมาพร้อมส่งมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับฝั่งนี้เป็น บะหมี่แห้งรวมเครื่องนะครับเกี๊ยวยังไม่หมดเลย ก็จะเป็นเกี๊ยวรวมเครื่องมีหมูแดงมีหมูกรอบเป็นบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำเกี๊ยวเปล่าๆนะครับก็รสชาติใช้ได้นะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีถ้าเกิดใครมาถึงแล้วเจอติดฝนแบบนี้เนี่ยก็ลองสั่งแกร็บมาดูได้ ร้านบะหมี่เกี๊ยวโตนะครับซอยหัวหิน102เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนสวัสดีครับ
และคลิปนี้นะครับเราจะจบกันไว้ที่ตรงนี้ และผมได้ทิ้งรายชื่อ 5 ร้านถูกและดีที่หัวหิน เอาไว้ให้เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆอยากจะนำไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในการวางแผนเที่ยวของตัวเองนะครับ และคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเราทั้งสองคนนะครับที่นำขึ้น YouTube ถ้าหากมีข้อผิดพลาดใดๆต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และสัญญาว่าครั้งหน้าเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ได้โปรดกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ และครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน ฝากติดตามชมด้วยนะครับ